สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม วันนี้กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยมากับเรื่องบ้านแสนสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการวางแผนการทำงานนะคะ สามารถใช้ได้กับทั้งงานบ้านแล้วก็การเรียนเลยนะคะสองก็คือเรื่องของการทำความสะอาดบ้านนะคะสามก็คือเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านค่ะสี่ก็คือเรื่องของขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านนะคะ และห้าก็คือเรื่องของประโยชน์ของการทำความสะอาดบ้านหรือของการทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาแรกกันเลยค่ะ กระบวนการวางแผนการทำงานคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานไว้ล่วงหน้านะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร ทำเมื่อใดทำให้การทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย แล้วก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบ ทำให้เรามีเหตุผลและมีความรอบคอบในการทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการทำงานนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง เริ่มจากสำรวจและวิเคราะห์งานสอง เริ่มจากการวางแผนการทำงาน สาม เป็นลงมือปฏิบัติงาน และ สี่ สรุปผลการทำงานนะคะ กระบวนการทำงานก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ถ้านักเรียนทำเป็นขั้นตอนแบบที่คุณครูบอก หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เนี่ย งานของนักเรียนเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนะคะ แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้ว่านักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังเนาะ สมมุติว่าครูยกตัวอย่างให้นักเรียนทำความสะอาดบ้านอย่างเงี้ย ถ้านักเรียนเริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือ ศึกษาวิธีการทำความสะอาดบ้านก่อน จะต้องทำเวลาไหนต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง นักนักเรียนถึงจะวางแผนได้เนาะ พอนักเรียนวางแผนเสร็จแล้วนักเรียนก็ลงมือทำ พอนักเรียนลงมือทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนก็สรุปผลการทำความสะอาดบ้านว่ามันสะอาดไหม มันยังตรงไหน มันยังมีคราบสกปรกตรงไหนจะต้องทำเพิ่มตรงไหนดีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้านักเรียนทำครบสี่ขั้นตอน งานของนักเรียนก็จะสำเร็จตามเป้าหมายแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาของการทำความสะอาดบ้านนะคะ เหตุผลที่เราต้องเรียนเรื่องนี้เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในบ้าน ทั้งจะใช้พักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ดังนั้นเราทุกคนในบ้านควรจะดูแลรักษาความสะอาดและจัดเก็บสิ่งของให้เรียบร้อยอยู่เสมอนะคะ ไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งนะ ไม่ใช่งานของแม่คนเดียวนะ ทุกคนที่อยู่ในบ้านเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะดูแลรักษาความสะอาดในบ้านนะคะ เรามาดูว่าหลักการจัดบ้านนั้นคืออะไรบ้าง หนึ่ง ต้องสะอาด สอง ต้องประหยัด สาม ต้องปลอดภัย และ สี่ ต้องสวยงามนั่นเองค่ะ ถ้าเราเรียนรู้หลักการจัดบ้านแบบนี้แล้ว บ้านของนักเรียนเนี่ยจะสะอาดน่าอยู่และปลอดภัยนะคะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านกันนะคะ มันมีมากมายหลายชนิดเนาะ อย่างที่นักเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดที่ตักผงถังขยะผ้าเช็ดโต๊ะถังน้ำไม้ถูพื้น เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะจึงต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานและวิธีการดูแลรักษา เพื่อที่เวลานักเรียนไปใช้อุปกรณ์จริงๆเนี่ยนักเรียนจะได้ใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับงาน แล้วก็จะเกิดความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ อันที่หนึ่งนั่นก็คือไม้กวาดดอกหญ้า ก็ใช้สำหรับการกวาดพื้นแห้งหรือพื้นเรียบนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็คือใช้เสร็จแล้วต้องเคาะสิ่งสกปรกออกแล้วก็นำไปแขวนเก็บนะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ อันนี้ใช้กวาดพื้นที่แห้งหรือพื้นที่เปียกน้ำหรือพื้นดินก็ได้นะคะ ต่อไปอันที่สามก็คือไม้กวาดขนไก่ อันนี้ใช้สำหรับปัดฝุ่นละอองนะคะ ต่อไปอันที่ห้าก็คือไม้กวาดหยักไย่นะคะ อันนี้ใช้สำหรับปัดกวาดหยักไย่บนเพดานสูงๆแล้วก็ฝาผนังนะคะ ต่อไปคือ ไม้ถูพื้นนั่นเองนะคะ ใช้เช็ดถูพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้พื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนนะคะ ต่อไป แปรงขัดพื้น อันนี้สำหรับขัดทำความสะอาดพื้นห้องน้ำได้หรือพื้นพื้นที่มันมีคราบสกปรกเช่นพื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนนะคะ ต่อไป ที่ตักผงอันนี้ใช้คู่กับไม้กวาดนะคะ ก็คือใช้โกยหรือตักเศษผงหรือเศษขยะนะคะ ต่อไป ถังน้ำอันนี้ใช้สำหรับใส่น้ำถูพื้นหรือเช็ดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือผ้าเช็ดทำความสะอาดนั่นเองนะคะ เอาไว้เช็ดถูสิ่งของเครื่องใช้ให้ดูสะอาดไม่มีฝุ่นเนาะ และขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ต้องปัดหยักไย่ก่อนนะคะทำจากที่สูงแล้วลงที่ต่ำนะคะ นักเรียนนักเรียนปัดหยักไย่อย่าลืมเอาผ้าคลุมสิ่งของเครื่องใช้ก่อนแล้วก็ถึงจะปัดได้นะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือปัดฝุ่นละอองตามชั้นวางของนะคะ ก็คือปัดฝุ่นตามชั้นวางของแล้วก็ปัดตามผ้าคลุมที่เราคลุมสิ่งของไว้ พอนักเรียนปัดเสร็จแล้วนักเรียนก็พับเก็บผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เอาผ้าไปสะบัดก่อนแล้วค่อยมาพับเก็บผ้าคลุมเนาะ ต่อไปพอปัดเสร็จแล้วนักเรียนก็กวาดพื้นนะคะ ก็คือกวาดให้เป็นกองกองกวาดจากด้านในห้องออกมาด้านนอก หลังจากนั้นก็เอาโกยใส่ที่ตักขยะแล้วไปทิ้งถังขยะนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการถูพื้นนั่นเองนะคะ ใช้ไม้ถูหรือถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าถูก็ได้นะคะ โดยนำผ้าไปซักน้ำแล้วก็บิดให้หมาดๆแล้วเริ่มจากการถูด้านในออกมาด้านนอก เพื่อป้องกันที่นักเรียนจะเหยียบซ้ำ รอยที่นักเรียนถูไปเนาะก็ถูจากด้านในออกด้านนอกแล้วก็ถูถอยหลังออกมานะคะ สำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านก็มีสี่ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปเขียนอธิบายในใบงานได้นะคะ ต่อไปประโยชน์ของการทำงานบ้านหรือการทำความสะอาดบ้านนั่นก็คือหนึ่ง ทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่แน่นอนอยู่แล้วปลอดภัยด้วยไม่มีสิงสาราสัตว์หรือแมลงเข้ามาถ้าเราทำความสะอาดอย่างอย่างสม่ำเสมอนะคะสองก็คือช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะบางทีพ่อแม่เราก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะเราก็ทำได้เราก็ช่วยพ่อแม่เราทำนะคะพ่อแม่เราจะได้หายเหนื่อยนะคะข้อที่สามก็คือฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบมีความขยันมีความอดทนรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะข้อที่สี่ก็คือทำให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะไม่ใช่เอาเวลาไปวิ่งเล่นหรือเล่นเกมอย่างเดียวแต่เอาเวลาว่างเนี่ยมาช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านนะคะและอันสุดท้ายก็คือสร้างความสามัคคีในครอบครัวนั่นก็คือเวลานักเรียนทำความสะอาดบ้านแล้วนักเรียนก็จะได้คำชมพ่อแม่เราก็จะชื่นชมพ่อแม่เราก็จะรักเอ็นดูเราความสามัคคีในบ้านก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้านักเรียนลองไม่ทำดูสิพ่อแม่ต้องบ่นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นครูพลอยฝากไว้นะคะวันนี้เรียนแล้วเรื่องบ้านแสนสะอาดนักเรียนอย่าลืมไปทำความสะอาดบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นักเรียนกันนะคะก่อนจากจากกันไปนักเรียนมาทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะใบงานที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่ออุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็เขียนวิธีการใช้งานที่ถูกต้องมานะคะและใบงานหน้าที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนอธิบายขั้นตอนการทำความสะอาดพร้อมกับวาดรูปมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับงานก็มีเพียงเท่านี้นะคะทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ตกแต่งระบายสีนะคะใครไม่เข้าใจเนื้อหาสามารถกรอแล้วก็ถอยหลังกลับไปดูได้เพื่อที่จะมาทำใบงานนะคะสำหรับใบงานวิชาการงานอาชีพวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย